สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะมาพูดหัวข้อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนนะคะ จะมีทั้งหมด 3 หัวข้อค่ะ หัวข้อที่ 1 คือการตัดไม้ทำลายป่าสาเหตุนะคะ 1 มาจากการขยายพื้นที่ทำเกษตรกรรมค่ะ เช่นการปลูกพืชเชิงเดี่ยว แล้วก็การทำฟาร์มปศุสัตว์นะคะ ผลกระทบนะคะ จะสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ แล้วก็เกิดการชะล้างพังทลายของพื้นดินนะคะ แล้วก็ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สู่อากาศนะคะทำให้เร่งการเกิดภาวะสิ่งแวดล้อมค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ ใช้หลักการป่าไม้เศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ส่งเสริมการปลูกป่าและพืชที่เสื่อมโทรมค่ะ หัวข้อที่2นะคะ จะเป็นการใช้น้ำอย่างไม่ยั่งยืนค่ะ สาเหตุมาจากการใช้น้ำเกินความสามารถของแหล่งน้ำค่ะ แล้วก็การจัดการน้ำที่ไม่มีประสิทธิภาพ เช่นการรั่วไหลของระบบชลประทาน การใช้น้ำอย่างไม่คิดถึงผลกระทบในระยะยาวค่ะ ผลกระทบนะคะ แหล่งน้ำแห้งขอดค่ะ เช่น แม่น้ำหนองบึงนะคะ พื้นที่เกษตรกรรมขาดแหล่งน้ำ ระบบนิเวศน้ำเสื่อมโทรมค่ะ เช่น จะทำให้ปลาตายหรือว่าพืชน้ำลดลง แนวทางการจัดการนะคะ ก็จะใช้การส่งเสริมการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ เช่น การใช้ระบบน้ำหยด สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในชุมชนของตนเองค่ะ 3 นะคะ จะเป็นการทำเหมืองแร่และการใช้ทรัพยากรใต้ดินค่ะ สาเหตุของการเกิดนะคะ มาจากการขุดเจาะปิโตรเลียมและแก๊สธรรมชาติ ความต้องการใช้แร่ธาตุที่มากมายเกินไปในอุตสาหกรรมค่ะ ผลกระทบนะคะ จะเกิดการทำลายหน้าดินค่ะ แล้วก็จะเกิดมลพิษทางน้ำนะคะแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงนะคะ ก็จะเกิดผลกระทบเช่นกัน เช่น การเกิดฝุ่นนะคะ แล้วก็น้ำเสีย แนวทางการแก้ไขนะคะ เราจะใช้หลักการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายนะคะ แล้วก็บังคับให้ฟื้นฟูที่ดินหลังขุดเหมืองแร่ สรุปนะคะ การจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนจำเป็นที่จะต้องใช้ความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ โดยที่จะต้องมีนโยบายที่เข้มแข็ง แล้วก็ให้ทุกคนมีจิตสำนึกค่ะ ขอบคุณค่ะ